เดินทางมาถึงรองคู่เอกของรายการครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับ นักชกมุมแดงจากกระสังบุรีรัมย์ครับขอเสียงปรบมือให้กับโชคดี ส.ธนาเพชร นักชกมุมน้ำเงินนะครับจากจังหวัดสกลนครครับราศีสิงห์ ว.วิวัฒนานนท์ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการกิจจาดวงดาวพารัมให้คะแนนสามท่านมีโรจนวัฒน์สมศรีฉัตรชัยสอนทาและพิทักษ์ทองแพร
เดินทางมาถึงมวยคู่รองของรายการวันนี้ครับ ยักษ์ใหญ่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกปอนด์โชคดี ส.ธนาเพชรครับ อายุ ยี่สิบสอง ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับฟิตซ้อมที่ค่ายมวยส.ธนาเพชร คุณสุธีปุลาครครับหัวหน้าคณะชกมาเจ็ดสิบครั้งครับชนะห้าสิบแพ้สิบเจ็ดเสมอสามครับ สามฟอร์มหลังของเขาครับแพ้คะแนนแสงอุทัยสจเปียกอุทัยครับ แล้วก็ ล่าสุดครับเสมอหนึ่งตะการเอ็กซินคอนยิมที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ไปที่ทางด้านของมุมน้ำเงินนะครับไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยพร้อมตะบันหน้าคนแล้วครับราศีสิงห์ ว.วิวัฒนานนท์ อายุสิบเก้าปีนะครับ นักชกจากอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครครับ วิสุทธิ์ ว.วิวัฒนานนท์หรือว่าพี่แอดสิงห์ท่าเรือครับหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการหนึ่งร้อยสามสิบครั้งชนะเก้าสิบแพ้สามสิบห้าเสมอมาห้าครั้ง สองฟอร์มหลังนี่ชนะนักชกชาวต่างชาติมานะครับที่สนามมานางเลิ้งครับแล้วก็ไปชนะลูกต้นชอธนาทิพย์ที่พัทยาครับ
กับสัปดาห์หน้าปรมาจารย์เกียรติเพชรของเราครับก็จัดมวยดีมีคุณภาพให้น้องได้พี่น้องได้ชมเหมือนเดิมครับที่นี่ครับคมชัดลึกอตกสามนนทบุรี คู่เอกสัปดาห์หน้าเป็นยุทธการทอเทพสุทินกับพลังชัยปอพีนภัทรโอ้จัดสุดยอดเลยนะครับคู่รองเป็นเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวปะทะกับแสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างและยังมีแหลมสิงห์สอเดชพันธ์กับกายสิทธิ์เกียรติเจริญชัยแต่ว่ามวยที่นี่ครับที่สนามคมชัดลึกอตกสามนนทบุรีนั้นจะเริ่มแข่งขันก่อนนะครับแข่งขันที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นการให้พี่น้องได้ชมก่อนครับกับมวยรอบยอดกุมารจากนั้นก็ชมการถ่ายทอดสดทางคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยของเราต่อเลยครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณหนังสือพิมพ์คมชัดลึกครับขอบคุณทางด้านของ สถานีโทรทัศน์นาวยี่สิบหกบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้น้ำดำตราเสือดาวยา แอล พี ตราเสือดาวบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดและครูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบแชมพูกุ๊ดแฮร์ลดผมร่วงผมบางศีรษะล้านมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านขายเครื่องสำอางทั่วประเทศน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิวและยาหมองน้ำเชงเชงอิวกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวัวน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจ ซาร่าแอนตาซินทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่
คู่นี้เป็นเวทใหญ่ครับโอ้โหเราหาดูหาชมยากครับ เวทร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดปอนด์อย่างนี้ฮะ นานๆเราจะได้เห็นแล้วก็หาคู่มวยที่ถูกคู่มาจัดให้พี่น้องได้ชมโดยโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรของเรา กางเกงสีแดงนี่โชคดีครับ จากบุรีรัมย์ครับอำเภอกระสัง นี่บ้านเดียวกับทะเลทองทะเลดำเนี่ย สอธนาเพชร ส่วนน้ำเงินนี่จากเมืองสกลนครครับ มาซ้อมอยู่ที่ววิวัฒนานนท์ รูปร่างนี่เห็นชัดเลยว่าโชคดีนั้นสูงลอยกว่าครับ
คนอีสานเหมือนกันนะครับคู่นี้ เมื่อเช้านี่ทางด้านโชคดีครับมาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับลดไปหนึ่งปอนด์ ส่วนทางด้านราศีสิงห์ครับมาหนึ่งร้อยห้าสิบหกปอนด์พอดีครับ เวทใหญ่ๆอย่างนี้ครับอย่ากระพริบตาครับ เพราะว่าอาวุธที่ออกไปครับหนักแรงทุกลูกครับมีโอกาสไม่ครบยกครับมวยคู่นี้
เมื่อวานนี้เพื่อนร่วมค่ายอย่างทะเลทองก็ ไม่ครบยกนะครับหลับไปก่อนในยกสามครับ
ครับ
วันนี้มาดูโชคดีครับ จะกู้หน้ากู้ตาสีเสื้อค่ายคืนมาได้หรือไม่ครับแม่นี่ครับเก่งถีบค่าถีบคืน
ถือว่าเป็นมวยมีอนาคตอายุยังน้อยทั้งคู่ครับ น้ำเงินนั้นราศีสิงห์สิบเก้าปีเท่านั้นเองครับ มีโอกาสที่จะต่อกรกับนักมวยต่างชาติซึ่งระยะหลังๆนี่เขามาฝึกมาเรียนรู้มวยไทยแล้วก็เก่งกันมากมายหลายประเทศเลยทีเดียว
โชคดีนี่ยี่สิบเอ็ดกับ อ่ายี่สิบสองครับ ก็ถือว่า ยังต่อยได้อีกหลายปีครับรูปร่างแบบนี้นี่โอ้โหเอาไว้ต้อนรับต่างชาติครับ
ต้องมีเป็นสิบปีเป็นอย่างน้อยครับอยู่ที่การถนอม ร่างกายของตัวเองครับ ซ้อมพอไหมในแต่ละไฟต์ซ้อมถึงไหม การกินการอยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องโกยเงินแหละครับช่วงนี้นี่ต้องบอกว่านักมวยไทยเวทใหญ่ๆนี่มีเวทีแสดงความสามารถเยอะเอาพักก่อนหมดยก
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพร ยิ่งชิมยิ่งใช่ ยิ่งรักน้องพรค่ะ
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับช่วงนี้ขอมอบรางวัลให้แก่นักมวยที่มีแผลแตกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับแอนเดอร์ซินครับแจกกันเลยเข็มละห้าร้อยสัปดาห์ที่ผ่านมานักมวยเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์นะครับแตกไปต้องเย็บสิบสองเข็มเข็มละห้าร้อยได้รับไป หกพัน บาทนะครับมอบโดยคุณชอิมจันใบเล็กนะครับตัวแทนจากแอนเดอร์ซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องจุกเสียนแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่เดิมนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะกลับไปชมกันในการชกมวยกันต่อเชิญพี่ป๋องแล้วก็พี่แกะครับเชิญครับ
กลับพักยกแรกนี่เข้าสู่ยกที่สองลาพี่น้องทางสุราษฎร์ธานีครับวันที่สิบหกกันยายนศึกชูชาติบวกเป็นศึกวันชูชาติต้านภัยยาเสพติดโดยคุณนิติเขาสิริวัฒน์ครับ จัดโดยมีแม็กพระแสงเป็นผู้ประกบคู่มวยสิบหกกันยายนนี้ที่สนามมวยโรงเรียนบ้านสาคูตำบลสาคูอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ยกที่สองครับโอ้ยคู่รองของรายการวันนี้ครับ ราศีสิงห์ กับโชคดีครับ
ขยับเข้าหาครับ โชคดี ยาวใหญ่กว่าเยอะวางแข้งขวาไปครับ แต่มวยนี่ก็ว่ากันที่เวทน้ำหนักครับ ราศีสิงห์รอดักด้วยแข้งซ้ายครับโชคดีขวายาวๆ
รอจังหวะครับราศีสิงห์ แหมมีจังหวะโยกครับ โยกหาจังหวะแต่ว่า แข้งนี้ยังไม่ออกครับถีบมาก่อน
แข้งขวาหลุดครับโชคดี ขยับมาซ้ายหลุดเหมือนกันครับราศีสิงห์ครับ ถ้าเกิดไม่หลุดละโชคร้ายเลยครับ
ตัวใหญ่ครับอาวุธหนักแรงครับทั้งแข้งและหมัด พลาดกันลงเปลเลยนะครับอุ้ยฮุกซ้ายของราศีสิงห์ แน่นอนนะชื่อนี่น่าจะเป็นชื่อราศีของเขาครับเกิดเดือน ราศีสิงห์ฮะ
มาดูวงในกันบ้างครับ พยายามที่จะเด้งตีครับมาเหน็บด้วยเข่าขวาครับกรรมการแยกออกมา
พิจารดวงดาวพารามนะครับสับมือชก กระแทกมาแล้ววางแข้งขวาครับแม่ศอกขวาครับโชคดีครับ บวกศอกเลยครับ ฮิตบวกเร็วครับ วิทย์บวกเร็วแล้วก็พยายามจะเกี่ยวขาไว้ให้โชคดีตีไม่ได้ครับรอดไป
คู่ขี้สูสีแล้วครับ โปรโมเตอร์ของเราจัดสุดยอดครับ เกมนั้น ดูไม่ออกบอกไม่ถูกโอ้ใหญ่เตะพับในครับโชคดีเสียบเข่าขวาไปอีกดอกหนึ่ง กดถอยสักครู่มาขยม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 แล้วก็จังหวะมายัดไส้เข่าด้านซ้าย
นี่คือทีเด็ดของเขาครับ ทางด้านโชคดี อยู่ที่วงในครับ มีจังหวะกระทุ้งเข้าไป สองสาม ทีครับ
เกมของโชคดีเราได้เห็นแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ราศีสิงห์แล้วครับมีอะไรเอามาอวดครับ อะไรเอามาอวดเป็นทีเด็ด แต่ว่าป้องกันไว้ก่อนครับให้โชคดีตีไม่ได้ครับ
เวลาออกอาวุธนี่เห็นแล้วน่ากลัวเหมือนกันครับโชคดีเตะพับในแล้วก็ส่งเดิมครับ จับวงในเสียบเข่าด้านซ้ายก่อน อ๋อแก้โดยการจะตัดล่างครับนี่ลูกแถมครับลูกนี้ กรรมการต้องเบรกให้เด็ดขาดนะครับ
ตามน้ำ ขอโทษขอโพยกันครับอ้าวเดินต่อ สิงห์ทางด้านโชคดี ราศีสิงห์เสียบเข่าแล้วก็กันเอาไว้ครับป้องกันตัวครับ ขอป้องกันตัวก่อนครับตอนนี้
แทงคู่ต่อสู้ แล้วก็ป้องกันในคราวเดียวกันเสร็จสับไปเลยครับ โชคดีกระทุ้งเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาโต้ครับราศีสิงห์ราศีสิงห์นี่จะชกในเกมของโชคดีไม่ได้นะครับโชคดีเองก็พยายามเลื้อยลัดฟัดตีแบบนี้ครับอาศัยว่ารูปร่างสูงยาวแล้วก็ใหญ่กว่า
โอ้โห เอาเบรกครับดีมากน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมครับพักก่อนครับยกที่สอง
ที่ดีที่สุดสำหรับลูกแต่ก็ยังมีภัยรอบตัวแล้วคุณจะปกป้องลูกอย่างไรเมื่อสบู่อาบน้ำอาจปกป้องแค่ระดับปกติผมมั่นใจเดตตอลโก ปกป้องเพิ่มขึ้นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือการปกป้องที่ดีที่สุดจากเดตตอล
ผู้ชายต้องกล้าลุย ผิวจะหมองคล้ำและมันก็ไม่กังวล ใหม่เจลล้างหน้าวัสลีน Men Oil Expert พร้อม สิบ คุณประโยชน์ช่วยฟื้นบำรุงผิว น็อกความมัน ผิวดูกระจ่างใส นั่นคือพลังแห่งการช่วยฟื้นบำรุงจากวัสลีน
ปวดหัว เป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาดูครับคุณผู้ชมครับจังหวะถีบขวาของราศีสิงห์ครับ โชคดีกระทุ้งเข่าขวาครับ ราศีสิงห์พยายามโต้ตั้งแขนนี่ฟันศอกขวาเข้าให้ กระทุ้งเข่าซ้ายครับ ก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันชัดเจนนะครับต้องดูกันยาวๆครับมวยคู่นี้ขอบคุณโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินครับเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป หก คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์จากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดยากระใสเส้นตราโคทีมเกวียนโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกชุดกีฬากีฬาสจสมคิดมากวงและกาแฟโฟกัสสจไพฑูรย์จันแจ่มยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคำบุตรติดอยู่ข้างขวดอุปกรณ์มวยท็อปคิงหลังคาเมทัลซีตราสิงโตงานดีมีคุณภาพของบริษัทแม่ทองใบสตีล ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง บริษัทฮาวลีลักลีเกิลแอดไวเซอร์จำกัดโดยทนายมิเชลและหนุ่มน้อย เมืองหาดใหญ่สีโอเรนเตนนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยีสีสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม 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 สาม
ยกที่สามครับมวยเล็ดใหญ่ครับออกอาวุธเสียงดังฟังชัดมุมแดงนั้นโชคดี ส.ธนาเพชรน้ำเงินราศีสิงห์ ว.วิวัฒนานนท์
เริ่มจะบรรเลงเพลงเข่าแล้วครับทางด้านโชคดี อาศัยความยาวครับขวางแล้วก็เสียบครับ อ่า ราศีสิงห์แก้ยังไงครับโดนขวางหน้า
พยายามครับพยายามสู้เข่าเหมือนกันครับราศีสิงห์ครับโชคดีหาเหลี่ยมตีขวา พยายามดึงออกมาครับราศีสิงห์รวบใต้ปีกครับกรรมการแยกครับกิจจา
โอ้มวยใหญ่ถ้ามาฟัดมาปล้ำวงในนี่มันเหนื่อยไวนะ แล้วเข้าไปขวางครับโชคดี ขวางแต่ว่าสร้างจังหวะในการยกเข่าคลิกเข้าไป ความสูงความยาวไม่เคยปราณีใครครับ ขวาง อ้าวพยายามขวางต่างคนต่างขวางครับ
ต่อยถูกวิธีครับวันนี้ทางด้านโชคดี ขวางแล้วก็เสียบครับ นี่ครับวงในแล้วก็ล็อกกระทุ้งเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ อ้าวราศีสิงห์หนีไม่ออกครับตอนนี้ หนีไม่ออกครับ แก้ยังไงครับ
หนีไม่ออกแกแทงสู้เลยครับแต่ว่านี่ครับโอ้เจอลูกยาวลูกใหญ่แต่ว่าแทงซ้ายสวยครับราศีสิงห์ครับนี่ครับแทงไว้ก็คาไว้ป้องกันเสร็จสับเลยครับ หมัดต้องมีด้วยนะครับหมัดต้องมีศอกต้องมาครับ
มาแล้วครับพูดถึงมาปุ๊บเลยลูกศอกของราศีสิงห์ นานๆเราจะได้เห็นมวยใหญ่ๆหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปอนด์นี่มาบรรเลงเพลงเข่าให้ชม แทงเข่าซ้ายครับโชคดี แทงราคาไว้เลยครับ ไม่มีสิทธิ์โต้เลยลูกนี้ของราศีสิงห์
กระทุ้งไปแต่ละทีนี่มันเห็นชัดครับ อ้าว กระคีบคอครับคีบลงมากระทุ้งครับโอ้โห อ้าวมีศอกครับราศีสิงห์ ต้องต้องสู้ครับวงใน อย่ายอมครับอ้าว
ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้แม่แต่ว่าเจอเข่าซ้ายอีกแล้ว แม่ซ้ายเบาๆพยายามจะสะบัดศอกซ้ายครับศอกซ้ายครับราศีสิงห์เอาต้องมาครับต้องเน้นหน่อยครับ อย่างอื่นนี่ต้องคิดถึงให้น้อยๆครับศอกคิดถึง เยอะๆ
โชคดีไม่สนแล้วคุณจะฟันก็ฟันมา ผมขอกระทุ้งข้างล่างอย่างเดียวครับกระทุ้งกด นี่ฮะราศีสิงห์พยายามฟันศอก โชคดีพยายามชิงจับข้างบนกดกดแล้วเสียบเข่า เอาศอกกับเข่าอะ
แก้ด้วยศอกครับราศีสิงห์โดนเข่าครับแต่ว่าพยายามงัดศอกครับ แต่ว่าตอนนี้โดนโดนล็อกคอไว้ ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกซะก่อน
ตามตำราแล้วครับมวยเข่าแก้ด้วยศอกเอ้างัดศอกซ้าย แต่ว่าโชคดีก็ให้ทีเดียวครับ ที่เหลือก็ไปประชิดแบบนี้ให้ไม่มีระยะในการฟัน
แก สับศอกซ้ายครับดอกนี้ฮะถ้าโดนนี่ยุ่งเลยนะ ตื่นเต้นเร้าใจกันต่อแต่ว่าเราพักให้น้ำก่อน
ฉันมีวันนี้ได้ด้วยความทุ่มเทของฉัน และแม่ที่ช่วยเปิดโอกาสให้ฉันได้เรียนรู้ และส่งเสริมให้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง มอบพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรงให้เขาตั้งแต่วันนี้ ขอแนะนำ ไฮ คิว Super Gold โฉมใหม่ ที่มีซินไบโอติกและ ดี เอช เอ สามสิบสี่ มิลลิกรัม เพื่อพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรง ที่จะช่วยสร้างโอกาส ในอนาคตของเขา ไฮ คิว Super Gold เพราะอนาคตต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
กลับมาติดตามครับคมชัดลึกศึกมวยไทยครับ ยังไม่ถึงเลือด แต่ว่าถึงพลิกถึงขิงถึงแล้วนี่ครับพยายามจะสะบัดศอกซ้ายครับราศีสิงห์แต่ว่าโชคดีก็พยายามชกในเกมของตัวเองครับ กระทุ้งเข่าแบบนี้ครับ ตามต่อครับ
ครับเราย้ำนะครับว่าสัปดาห์หน้าคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเราจัดสุดยอดครับนำเอายุทธการทอเทพสุทินปะทะกับพลังชัยปอพีนภัทรเป็นคู่เอกนำรายการครับ ติดตามชมนะครับมวยนั้นเริ่มชก เริ่มถ่ายทอดสดเวลาเดิมครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีแต่ว่าที่นี่ครับคมชัดลึกอตกสามนนทบุรีจะทำการแข่งขันก่อนโดยนำเอามวยรอบยอดกุมารมาชกแข่งขันให้พี่น้องได้ชมกันก่อนเลยตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
ก็เรียกว่ามีมวยคู่ก่อนถ่ายทอด เป็นมวยรอบยอดกุมารให้ได้ชมกันก่อนนะครับก็ให้แฟนมวยมาเร็วครับ ดูมวยรอบยอดกุมารเสร็จปุ๊บก็ดูถ่ายทอดกันต่อเลยครับ
ยกที่สี่ โชคดีกางเกงสีแดงราศีสิงห์น้ำเงิน เข่ากับศอก เข่าของโชคดีกางเกงสีแดงครับขวางขำอุ้ยศอกก่อนเลยครับ อ๋อไปพลาดไม่ได้นะเกมอย่างนี้
อ่าก็ตีเพลินไม่ได้แล้วครับ โชคดีเพราะว่าราศีสิงห์นี่ศอกแกแม่แกฟันได้ทุกระยะครับ อันตรายทุกนาทีเหมือนกัน
ศอกมาหมัดก็มีแล้วด้วยครับ ศอกมาหมัดก็มีนะครับ ก็คงจะ หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันครับกองเชียร์ของโชคดีครับมาเจอศอกซ้าย คีบมาครับโชคดีคีบอย่างนี้คีบอย่างนี้คีบอย่างนี้ตีได้ไหมตีได้ไหมโอ้โหพอจอประคุณ
อ่าสูงสูงยาวๆแล้วแกคีบแกกระทุ้งเนี่ยน่ากลัวครับ ตีด้านหลังเอาไปเลยครับโชคดี
ตอนนี้
ร้อยห้าสิบหกปอนด์นะท่านผู้ชมนึกภาพเอาครับ
โดนฟัดเยอะๆหนีไม่ออกแต่ว่ายังมีหมัดครับเอาแล้วครับแม่โดนโดนก็มีอาการเหมือนกันครับทางด้านโชคดี
เอา
เอา นี่ครับ ฮึดขึ้นมาครับฮึดขึ้นมาครับราศีสิงห์
แม่หมัดต้องมาเยอะๆนะครับศอกก็ต้องมาเยอะๆครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเสียงเชียร์มาอยู่ที่เขาหมดแล้วครับ
อ้าวมันอยู่ที่หัวใจแล้วครับ ถามว่าโดนไหมคุณป๋องโดนนะไม่ใช่ไม่โดนหมัด หมัดศอกนี่โดนฮะถามว่าโดนเข่าไหมโดนครับแต่ทั้งคู่ถ้าทรหดนี่เยี่ยมยอดครับ
ทางด้านโชคดีโดนหมัดโดนศอกก็โครงเคลงเหมือนกันครับแต่ว่าจับในแล้วก็กระทุ้งให้เห็นแบบนี้แหละครับ
แทงซ้ายมาแทงขวาครับราศีสิงห์แต่ว่าโอ้โหแทงเขาสองทีเจอเขาทืนมาทีเดียวโอ้โหซ้ายเจอซ้ายของราศีสิงห์ครับกัดฟันสู้ครับเด็กพี่แอดสิงห์ท่าเรือสยางยอมง่ายๆไม่มี
โอ้โหไม่มีใครยอมใครครับ เป็นมวยใหญ่ที่สู้กันได้สนุกจริงๆครับ ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมครับ คุ้มค่ากับการติดตามชมจริงๆคู่นี้
อ่าถึงตัวตลอดครับตอนนี้นี่ราศีสิงห์ยังไม่มีโอกาสได้ต่อยเลยครับ โชคดีแกถึงตัวครับอ่าถึงอีกแล้วครับ มีศอกครับโอ้ยหล่นเลยครับ โอ้โหศอกงัดเข้าไปครับเต็มคางครับ
ครับ ราศีสิงห์นั้นโอ้โหแกฟันโชคดีในหลายหลายดอกหลายครั้งแต่ว่า โชคดีแกฟันทีเดียวครับหลับเลยครับ
เป็นจังหวะ โดนเชือกแล้วเด้งออกมาครับ
ชนะไปครับชนะแบบเทคนิคน็อกเอาท์ไปครับทางด้านโชคดีในยกที่สี่ครับ
พอเด้งออกมาปุ๊บเจอศอกปั้งเข้าให้เดี๋ยวดูครับ นี่ครับแข้งขวาแล้วเสียหลักหน่อยครับติดเชือกเชือกแล้วเด้งมาพอเจ้าประคุณเด้งมาเจอศอกเลยครับ นี่ครับปั๊บเด้งมาปัง แม่หลับสบายครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับอีกมุมหนึ่ง เด้งมาปั้งนะครับศอกขวาครับงัดงัดเข้าไป หงายท้องครับ พักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวมาดูคู่เอกของรายการครับเดชฤทธิ์พบกับพัฒนาชัย